FM SPORT วันนี้ขอเสนอ กฤษดา กาแมน นักเตะที่ต้องจับตาในปีนี้ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถ้าถามว่ากองกลางที่ดีที่สุดอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยในตอนนี้ ต้องมีชื่อของกฤษดา กาแมนอยู่ในลิสต์รายชื่อนั้นครับ กฤษดา กาแมนเป็นนักเตะในต้นสังกัดของชลบุรี เอฟ ซี ครับ ลูกทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ ที่ใน สองสาม ฤดูกาลนี้ กฤษดา กาแมนสามารถยกระดับของตัวเองขึ้นมาพร้อมฟอร์มที่โดดเด่น และเป็นหัวใจหลักของชลบุรีที่ขาดไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัย เรื่อง passion ในสนามที่เกินอายุ เรื่องฟอร์มที่ดีขึ้นแบบดีวันดีคืน ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี แต่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นถึงกัปตันทีมแบบไม่ต้องสงสัย เพราะมันเหมาะสมแล้วในเวลานี้ของชลบุรี เอฟ ซี ยิ่งใน สองสาม ปีหลัง เจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มดี ถึงขนาดที่โดนเรียกไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แบบเต็มตัว ในศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ ที่อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง จนมีรุ่นพี่ร่วมทีมชาติออกมาชม อย่างธีราทรบุญมาทัน ออกมาพูดถึงกฤษดาในรายการวาริก ได้ออกมากล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างกฤษดา กาแมน ว่าผมชอบกฤษดา กาแมนในตำแหน่งเซนเตอร์มากกว่ากองกลาง เพราะทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้เล่นฟุตบอลกับชินโนสุเกะ ฮาตานากะ ขอเสริมนะครับ ชินโนสุเกะ ฮาตานากะ เป็นนักเตะในตำแหน่งกองหลังฝั่งซ้าย ที่คอยประสานงานกับธีราทรในช่วงที่เจ้าตัวอยู่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส และธีราทรก็ได้กล่าวต่อว่า เพราะจังหวะที่ผมฮุบเข้าไปในแดนกลาง กฤษดาแทบจะสามารถมา cover ในตำแหน่งแบ็กซ้ายกึ่งเซนเตอร์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ sense ของกฤษดาดีมาก เพียงแค่รอจังหวะ timing ที่ผมขยับ กฤษดาแทบจะจ่ายบอลในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของการตัดสินใจได้ นั่นคือสิ่งสำคัญในการเล่นเซนเตอร์ ผมมองว่ากฤษดาเพียบพร้อมที่จะเล่นบอลบิวอัพในระดับสูงได้ ธีราทรบุญมาทันออกมากล่าวปิดท้าย และล่าสุดกฤษดา กาแมน ในเกมไทยลีกที่พบกับ บี จี ปทุมล่าสุด เจ้าตัวโชว์ฟอร์มดีเลยครับ สามารถเก็บกวาดแดนกลางของ บี จี ได้ทั้งลูกตัด ลูกจ่ายบอล killer pass ให้สุมัญญา และสามารถพาทีมชลบุรีคว้าชัยในบ้านได้สำเร็จด้วยการชนะ บี จี ปทุม หนึ่งศูนย์ ทีมที่ถูกมองว่าเป็นเต็งหนึ่งแชมป์ไทยลีกในปีนี้ ต้องบอกก่อนว่านัดนี้กฤษดาโชว์ฟอร์มเข้าตาแฟนบอลเลยแหละครับ ก็ไม่แน่ว่าในปีหรือสองปีนี้ เจ้าตัวอาจจะได้มีโอกาสไปค้าแข้งในต่างแดนก็เป็นได้ครับ ในวัยที่เพิ่ง ยี่สิบสาม ปี ต้องบอกว่าหนทางสดใสเลยครับ กฤษดานั้นยังมีสัญญากับทางชลบุรีอยู่นะครับ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และทางผู้บริหารชลบุรีก็เคยออกมาพูดแล้วว่า ถ้าจะขายกฤษดาออกจากทีม ข้อเสนอต้องมาจากต่างแดนเท่านั้นครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกัน อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ขอให้ทุกคนดูบอลให้สนุก กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เรา สวัสดีครับ